โอ้ย โอ้โห
วิ่งตามคันสวยแดงนั่นนะ
โหแก้มแดงมาเลยครับตัวนี้
มัดมันได้นะ
มาอีกแต้มนึงครับเพื่อนๆเปิดกล้องไม่ทันครับกินไวจัด เฮ้ย นาน นู่น ตัวสวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เพื่อนๆ FC นะครับ แล้วก็ นักตกปลาทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมกับนักกอล์ฟ
มาตกปลาคลอง6ครับ จะเป็น คลอง6
จากที่ดูแผนที่เนาะโซนตรงนู้น ตรงกับคลองนี้เนี่ยเส้นนี้เนี่ยตรงประตูน้ำฝั่งวังน้อย จะเขียนว่าคลองอะไรนะบางน้ำส้ม ส่วนถ้า ทางซ้ายมือผมนะคือคลองระพีพัฒน์
ใช่คลองยาวครับ
คลองยาวขวางไปถึงประตูน้ำพระอินทร์เลยนะครับ แล้วก็มีประตูน้ำที่
ใช่
เชื่อมคลองระหว่าง วังน้อยกับระพีพัฒน์เนี่ย
ใช่แล้วแต่ตรงนี้
ผม ไม่รู้
เราไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าคลองอะไร เพราะผมก็มาตามน้าๆที่เขาส่งงานในกลุ่มตกปลานวะ
ใช่ครับผม
เขาบอกว่าปลาคลองนี้ มีปลานิลตัวสวยๆกิน
ใช่
ผมกับน้าแมวก็เลยมาลองดู เพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลครับผมกับน้าแมวอยู่ฝั่งพยอมเนาะ
ครับ ใช่ของสอง มาที่นี่ก็คือคลองหก
ใช่เข้ามาแถวนี้ก็คลอง6
ก็ ไม่ไกลครับจากบ้านมาถึงเนี่ยก็14 กิโลครับ คือครั้งนี้เรามาครั้งที่สอง
ใช่
ครั้งแรกเมื่อวันเสาร์วันเด็กอะครับ เรามาลงตรงนู้นต้น อะไรนะจามจุรี
ต้นจามจุรีจุดแรกเลย
ต้น ใช่
ก็ถ้าห่างเข้ามาจากในคลองก็ประมาณสักกิโลหนึ่ง
ใช่ครับ
เข้ามาข้างในไปทางฝั่งวังน้อย
ครับผม
ก็จุดนี้ก็จะมีที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น
เสา
เสาไฟฟ้าแรงสูงครับอยู่ตรงเนี้ย อยู่ข้างๆกัน
ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมเนาะคลิปนี้
ใช่ครับ
เราจะ ได้ปลานิล
มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราจะมีไซส์สวยๆมาให้นานาได้ดูกันหรือเปล่า
ใช่
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซส์ที่
ใช่ครับผม
กำลังแดดเดียวขึ้นไปหาไซส์สวย ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามา ติดตามรับชมคลิปกันนะครับผมก็
เดี๋ยวมาติดตาม ใช่ครับ
ฝากติดตามช่องนักกอล์ฟครับสอกินเกลี้ยงหน่อยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืม
ช่องน้าแมวครับผม
ช่องผม
แมวกินปลาครับผม
แมกินปลา Channel นะครับ FC นักกอล์ฟก็มารับชมช่องผม
ใช่ครับ
FC ผมก็มารับชมของนักกอล์ฟด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ใช่ครับ
ตกปลาช่องเล็กๆตกปลาสายคลองสายธรรมชาติ
<chuckles> ใช่
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบตกปลานิลชอบตกปลาสายธรรมชาติ ก็เข้ามาดูได้ครับ
ช่วงนี้กำลังบ้าตกปลานิลกันครับผม
<laughs>
<laughs> ไปโอเคไปรับชมคลิปกันครับผม
ใช่ครับผมไป
ไป
ติดตามชมกันครับผม
มาแล้วครับปลานิลตัวแรกนะครับผม ตัวแรกครับสวยๆเลยนะครับ สองแต้มติดเลยครับผมเพื่อนๆแต้มสองมาอีกแล้วครับผม ดูแล้วน่าจะโอเคนะครับวันนี้ หมายแต้มครับผมตัวนี้ตัวสวยเลยนะตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ มาอีกแต้มครับเพื่อนๆนี่ มาอีกแต้มสวยๆครับเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆวันนี้เป็นเช้า วันอังคารนะครับผมออกกะ 5:30 มานะครับ แล้วก็มาถึงหมายเนี่ยก็ประมาณ6 โมงอุ้ยปลากิน นี่ครับ นี่หมายแต้มครับก็มาถึงหมายนะครับ ประมาณเวลาประมาณ6 โมง หน่อยๆนะครับผมแล้วก็ เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ครับก็ ประกอบเบ็ดนะครับผสมเหยื่อก็เกือบ7 โมงนะครับ ก็ ข้างหลังผมก็คือคลองวังน้อยนะครับเป็นคลองแยกมาจากระพีพัฒน์ไปหา คลองสี่แยกคลองน้ำส้มหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นคลองวังน้อย นี่ครับผลงานมาแล้ว ตัวนี้โบ้เลยครับเพื่อนๆนี่ตัวโบ้เลยครับกินคันกระเด้งเลย คันพุ่งเลยนะครับ สวยงามครับแต้มนี้
ตายเลยแมวเลยครับกินกระจายอ่ะ
โอ้สองแต้ม นี่หนึ่งคันนะครับเพื่อนๆ
อุ้ย ถือว่าตัวสวยอยู่กินอย่างเงี้ย
นี่คันหนึ่ง
โอ้กดให้ยับกดให้ยับนะฮะ
โอ้ เพื่อนๆดู ตกยังไงอ่ะสองคันสามตัวตกยังไงครับเนี่ย นี่ โอ้บอกเลยว่าเด็ดครับหมายนี้
เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่เอาให้อยู่
โอ้ยกินอย่างนี้
เอาให้อยู่
อยู่อ่ะเนี่ยหลุดไปแล้วของผมอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ก็เหมือนเบาอ่ะ
หลุดสองอันเลยเหรอ โอ้ยมีติดทั้งสองอันเลย
พันกันมา
โอ้โห กินสองคันครับเพื่อนๆโอ้ยต้องเรียกแล้วก็มาช่วย โอ้แล้วไม่ได้ด้วยนะ
เฮ้ย ดูกดเอากดเอา
หมายแต้มครับผมเพื่อน นี่ ของแมวบ้างครับ คันเอ็นยอนครับ
ตับเฮ้ย
มา
เนี่ยโอ้ตึงมือเลย เฮ้ย อันนี้ฮอตจัด สวยงาม
นี่ครับหมายแต้มครับผม
เอาลืมตีเบ็ด
โอ้มาแล้ว
สนุกเลยสนุกเลย
<laughs> ครับ
พอซ้ายได้ครับ ดีครับพอได้เลย จอดรถดูนี่หว่า
แล้วก็ไม้แต้มครับผม
โอ้ยตัวสั้นปุกลุก
<laughs> โอ้ของนักกอล์ฟน่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้ปลาอะไรอ่ะ
นินก็มี
โอ้นิลใหญ่สวิงไม่มี
สวิงอยู่ท้ายรถว่ะ
เอาไว้สวิงอ่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาเอา
เอานะ เดี๋ยวไปเอาสวิงก่อนครับ
เดี๋ยวกุญแจรถผมอยู่ในนั้นนะ
เดี๋ยว ไปเอาสวิงก่อนครับ
เอาเบ็ดออกก่อน หลุดพอดีอ่ะ
โอ้โหเข้าสวิงปุ๊บหลุดพอดีครับ โอ้โห มาแล้ว
นี่ครับโอ้โห
สวยงามสวยงาม
ใส่โบ้ใส่โบ้
ใส่โพ่ โอ้ กิน
สวยงาม
ฝั่งนู้นไม่เคยกินครับแต่กินแล้วตัวเบลอ
สวยสวยคันเล็กคันน้อยไม่สนใจเลยไอ้นี่กดพอดีเมื่อกี้
ไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้ว
เฮ้ย ไปไหนแล้วของน้าแมว อ้อมคันขวาวะน้าแมว
โอ้โห
โอ้โห
เขาเอาตัวเบลเลอร์ทำไมเราตัวแค่นี้
สวย สวยสวยสวย
มาอีกแต้มครับ
ลืมบอกแล้วแมวว่าอย่าดึงออกสุด ปลาเล็กอะตอดไอ้สองคันนี้ ปลาใหญ่กินได้คันนั้น
นี่ครับโอ้ย
นู่นนะแล้วแมวก็มานะ เนี่ย ผมก็มานู่น
กันสองคนเลยนะครับวันนี้ ย่อนอีกแล้ว
อยู่ครับมันไม่ยอมอยู่ครับ นู่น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 โอ้โห นี่ลอยลอยต้องลอย
มาอีกแต้มครับ สวยๆเลย
พอได้อยู่ครับ ปลาอะไรครับ ปลานิลครับ ปลานิล
โอ้ไม่อยู่อ่ะ
อยู่ไหม ใส่ทอดเค็มใส่ปลาเค็ม ย่อนวะ
อุ๊ยตึงมือว่ะ ตัวเล็ก
อยู่ไหม ไม่ลงไม่รอละหมดเลยละ โอ้
หมายแต้มครับ
ลองรถนี้ก่อนเป็นยังไง ไอ้กินหลุมนี้ดีจริงๆ
โอ้โหใส่หมดตัวใหญ่เลยว่ะเหลือแต่ลูกเกิดแล้วว่ะ
ต้องลองลงกลางว่ะน้าแมว ต้อง
ลูกเกิดก็มานะครับ
อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใหญ่เปล่าวะ
อุ้ย อุ้ยตัวสวย โอ้ย ว้า
นี่ครับ ตัวสวยตัวสวย
สวยงาม ดูน้องแมววัดปลาครับผม
ถึงมือ
โอ้โห
ลูกเกิด
โอ้โห ตัวสวยเลยอะ บังล่มด้วยนะเนี่ย
นี่ครับ
สวยงาม
นูบเลย
สวยเลยตัวนี้ สมการนั่งเฝ้าดีแน่นั้นไปแล้ว
ไปเลย <laughs> ไปปุ๊บกินปั๊บเลย <laughs> มาอีกแต้มครับผม สวยๆเลยเนี่ยฝ่ามือครับ
โอ้โห ฝ่ามือเน้นๆ
อยู่นะแมวอยู่
โอ้โห
โดดมาเลย
โดดมาเลยโดดมาเลย
สายโหด สายโหดสายโหด
โอ้โหสวยสวยสวย
หมายแต้มครับ
มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วอยู่แล้ว
สวยๆ
เฮ้ยน้องแมวฮอตเลยอ่ะ ยินดีแต่เจ้า
โอ้หมายแต้มครับผม ตัวสวยมากเลยสีขาวสวยนวลเลยครับ นี่ ครับเพื่อนๆเปิดกล้องไม่ทันครับกินไวจัด โอ้เอาขึ้นมาแล้วครับเปิด ให้ดูไซส์มันสวยๆนะ นางฟ้าคลองวังน้อย อัดให้โดด
มา ใสสวยเลย
มาอีกแต้มครับแล้วก็มาอีกแต้มหนึ่ง
สวยงามโอ้โห แจ๋ว
โอ้โหผมจำไม่ได้แล้วครับว่า เอาขึ้นมากี่ตัวครับมันเยอะมากครับวันนี้
ไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่ครับ ดูน้องแมวครับผม โอ้โหฮอตเฮ้ย ทำไงวะ กินสองคันปะนะ
สองคัน
สามคันนะ ดูนะคันกลางกินอีกแล้วโอ้โห เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยสองคันรวด
โอ้ไม่ติด
เฮ้ยอยู่
โอ้อยู่คันเดียว
ครับใสสวยเลยไปดูนะแมว
โอ้กินสองคันวัดติดคันเดียวครับ
กินสองสามคัน
นี่ นี่
สวยงาม
โอ้ย
ฮะ
เปิดกล้องอ่ะหลุดแต่ไม่เปิดกล้องเอาขึ้นได้โอ้
อะไรวะ โอ้
ได้อยู่นี่ ตัวใหญ่ครับยังใหญ่เลย โอ
โคตรแร้งนะเมื่อกี้เนี่ย โคตรคัน โอ้ย โอ้ยเม็ดขึ้นโอ้โหนู่น
โอ้กินแรงเถอะวะตัวคันนั้นเนี่ย โอ้ย
โอ้โห นู่นน่ะเม็ดขึ้นเลยอ่ะ โอ้โหดึงอย่างแรงโอ้ยสวยตัวสวยอยู่
โอ้ โหเพื่อนมัน กินคันพุ่งไปเลยนะครับ คันกระแทกไกลปุ๊บไปเลยอ่ะเนี่ย โอ้โห
วิ่งตามคันก็ไม่ทัน
เอ็นย่อนอีกแล้ว
โอ้โบโบ
<laughs> โบโบ้เลยโบโบ้เลยครับ
อ้าวไอสัตว์โอ้เหี้ยขาหลุด นี่ครับโอ้ตัวนี้ดึงคันงงเลยเมื่อกี้
นี่ ปลาอะไรเนี่ย ปลาจระเข้
ปลาลักกล้วย
โอ้ยนึกว่านิลใหญ่ ม้วนมาเลยครับ ม้วนมาแล้วม้วนมาแล้วนี่เจ้าถิ่น
มาได้ไงโอ้ย
โอ้หมานนี่มาถึงแล้วคลอง6
โอ้โห
นี่ครับมาถึงแล้ว
นึกว่าปลาอะไรโห
เพื่อนๆเดี๋ยวผมเดินไปแล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูบริเวณหมายนะครับหมาย ของ6วังน้อยนะครับ อยู่ทางนี้ครับหมายอยู่ทางนี้นี่ครับ ร่มจามจุรีนะครับต้นเดียวตรงนี้นะครับ หมาย ค่อนข้างสวยเลยนะครับเพราะว่ามี กอผักอยู่ตรงนี้
ตีชิดไปเลยนะครับ
นั่น โอเคถ้าเพื่อนๆอยากมาก็ เดี๋ยว ฝากลิงก์ ใน YouTube มาให้นะครับในคอมเมนต์นะครับเข้าไปติดตามดูนะหมายตรงนี้ ตรงนี้ไหลทางกว้างครับรถจอดแอบได้สบายเลยไม่ขวางการจราจรนะครับตรงนี้ แล้วก็ตั้งสแตนเบ็ดตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมหมาย
อัดมันขนาดตัวแค่นี้ยังอัดมันอ่ะ ขนาดตัวแค่นี้แม่งปากแดงทุกตัวเลย
นี่ หมายแต้มครับ
ไม่ได้พักเลยวันนี้
มัดมันเลยอย่างเงี้ย โอ้โดด เหมือนอัดไอโดเลย โอ้ติดนิดเดียว
ตัวได้นะ
มาอีกแต้มหนึ่งเพื่อนๆนี่ครับ
โยนหัวก้อยไหมเนี่ย มาจะเอาคันซ้ายหรือคันขวา
ต่อสองคันเลยครับผม เนี่ยพอเปิดกล้องแล้วมันเงียบ ไม่เงียบครับ
แต่คันซ้ายหน้าดุน แต่หย่อน โอ้ยมาอีกแล้วจะไปก็ไม่ไปผักตอนนี้ โอ้น้ำกระจายมาเลย ยังไงครับ
ว่าแล้วมันกระตุกกระติกกระตุกกระติกอยู่นานครับ สายย่อนครับไม่รู้มีตัวยังอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเช็คหน่อยฮะ ไม่อยู่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ โอ้กินซะสายหย่อนเลย
เดี๋ยวจะพาน้ำแมวโคตร
ไม้นี้ไม่อยู่ครับผม
อะไรนะ เราบอกให้ตู้เย็นให้ไฟนั่งอยู่ แต่เหมือนขาไม่ดีด้วยนะ นั่นน่ะ
นก ปากห่างครับผมมาหากินหอยกินลูกปลาครับ อ๋อครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ หมดเวลาของผมแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำงานตอนเย็นเนาะเดี๋ยวกลับไปต้องไปทำปลา แล้วก็ต้องไปนอนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยนะครับวันนี้ผมกับนักกอล์ฟนะครับ เดี๋ยวให้นักกอล์ฟเอาขึ้นมาดีกว่าผมถ่าย
สองกระชังนะครับ
ครับสองกระชังอันนี้ของผมหนึ่งกระชังแล้วของนักกอล์ฟอีกหนึ่งกระชัง
กระชังนี้เต็มเหลือกระชังนั้นยังไม่เต็ม <laughs>
<laughs>
โอ้กระชังนี้เต็มครับโอ้
โอ้เป็นไง
เอาไหนดีวะนั่นเขาแล้ว
นี่แหละกองนี้เอ้ย นาน นี่ครับ
นี่ครับดูกระชังนี้ กระชังนี้เต็ม
ครับ
มาดูกระชังนี้
อันครั้งนี้จะคัดไซส์หน่อยคันนี้อันใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่
กระชังนี้ดำ
กระทังมันตูดมันเป็นไรไม่รู้น่ะ
โอ้
นุ่นนุ่นนุ่น
โห
เป็นไง โอ้โห
มาดูกระชังนี้ครับ ดูกระชังนี้ครับ
นี่ครับสองกระชัง ตัวสวยครับ
นี่ครับพี่
โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกหาบได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ย อันนี้
อย่างนี้เขาเรียกหาบได้ไหม
ไม่รู้ว่าหาบได้หรือเปล่า
<laughs> โอ้โห ตั้งแต่ประมาณ7 โมง แล้วก็ตามมาประมาณ2 โมงกว่า
2 โมงกว่า
นี่ครับตอนนี้ที่เวลาบ่ายโมงนะเนี่ยก็ โอ้โหแล้วก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย60 กว่าตัวได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้
ได้เนาะ เนี่ย
ครับเนี่ยแต่ทางนี้ก็ เกือบเท่ากันอ่ะ
ใช่ โอ้โห
ครับไซส์ล้วนๆ
ก็เดี๋ยวผมกลับ ก่อนแต่นักกอล์ฟยังจะอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับผมจะตกอีกสักแป๊บนึง
พอนักกอล์ฟมาที่หลังผมไงเหยื่อยังเหลือ
ใช่
ครับผม
เหยื่อยังเหลือประมาณสักครึ่งถัง
ครับก็ผลงานที่ใช้วันนี้นะครับเป็นเหยื่อของ
น้าต้นครับเหยื่อบ้าตกปลาครับผมแล้วก็แต่ก็จิ๋วนยศครับผม
ครับ ใช่ครับผม ครับก็ นี่นะผลงาน
นี่เลยตามนี้เลยครับผลงาน
ก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาเราลงคลิปก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วย ครับทั้งช่องสอกินเกลี้ยงและแมวกินปลา
ก็
Channel ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูปลามันเยอะเนี่ยเดี๋ยวทำอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้เนี่ย
เนี่ยครับ
โอเคแล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับแล้วก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันครับ
ครับ